Squid Game อาจขึ้นแท่นรายการที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ Netflix พล็อตเรื่องเกมเด็กเล่นเดิมพันด้วยชีวิตที่ตรึงใจผู้ชมทั่วโลก
ทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้ ชีวิตกำลังแย่จนถึงขีดสุด เพราะไม่มีเงินชดใช้หนี้
หลังจากเปิดตัวได้เพียง สี่ วัน ซีรีส์เกมเด็กเล่นที่เดิมพันด้วยชีวิตสุดระทึกขวัญอย่าง Squid Game ก็ได้ขึ้นแท่นรายการยอดนิยมอันดับหนึ่งทาง Netflix เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุด Co-CEO และ Head of Content อย่าง Tim Sarandos ก็ให้สัมภาษณ์ว่า Squid Game จะเป็นรายการที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่างแน่นอน และจะมีโอกาสจะเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Netflix อีกด้วย Squid Game เป็นผลงานซีรีส์กำกับโดยวังดงฮยอก ซึ่งโด่งดังจากผลงานภาพยนตร์รางวัลอย่าง Silent Miss Garnett และ The Fortress ที่น่าเซอร์ไพรส์คือเขาวางแผนทำซีรีส์เรื่องนี้มานานกว่า สิบ ปี โดยได้เริ่มเขียนบทตั้งแต่ draft แรกเมื่อปี สองพันแปด ด้วยการหยิบยืมแรงบันดาลใจจากหนังสือการ์ตูน ช่วงนั้นผมอ่านหนังสือการ์ตูนเยอะมาก และเขียนบทเรื่องนี้เสร็จภายในปี สองพันเก้า ณ ตอนนั้นดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะมีเนื้อหาที่คนอาจไม่คุ้นเคย และดูรุนแรงเกินไป และมีบางคนที่มองว่าเรื่องราวดูซับซ้อนเกินไปหน่อย และไม่น่าที่จะทำตลาดได้ อีกทั้งตอนนั้นผมยังไม่สามารถระดมทุนในการผลิตได้มากพอ และในส่วนของการแคสนักแสดงก็ยากเช่นกัน ผมคลุกคลีอยู่กับการเตรียมการเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ประมาณหนึ่งปี แต่ก็ต้องพับโปรเจกต์เก็บไปในที่สุด โดยผู้กำกับวังดงฮยอกยังได้กล่าวขอบคุณ Netflix ที่มอบอิสระในการสร้างสรรค์ผลงานตามที่ใจต้องการหลังผ่านไป สิบ ปี Squid Game บอกเล่าเรื่องราวผู้คนจำนวน สี่ร้อยห้าสิบหก คนที่สิ้นหวังและประสบปัญหาด้านการเงิน จนต้องมาร่วมแข่งขันเกมเด็กเล่นเพื่อมาชิงเงินรางวัลจำนวน สี่แสนห้าหมื่นหกพัน ล้านวอน ที่ต่างต้องพยายามเอาชีวิตรอดในแต่ละเกม โดยที่ราคาความพ่ายแพ้นั้นต้องแลกด้วยชีวิตโดยมีนักแสดงมากฝีมือมาร่วมถ่ายทอดความระทึกขวัญในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็น อีจองแจ รับบทซองกีฮุน พ่อม่ายที่เผชิญกับความล้มเหลวทางธุรกิจและปัญหาหนี้สิน พักแฮซู รับบทโจซังอู เพื่อนที่โตมาในละแวกเดียวกันกับซองกีฮุน Wi Ha Jun รับบทวังจุนโฮ ตำรวจที่ค้นพบเกมนี้เข้า ระหว่างออกตามหาพี่ชายของเขาที่หายตัวไปและการเปิดตัวนักแสดงที่น่าจับตามองอย่างจองโฮยอน รับบทแซมยอก ผู้ลี้ภัยชาวเกาหลีเหนือ จองโฮยอน เดิมทีเป็นที่รู้จักในวงการนางแบบผ่านการปรากฏตัวในรายการ Korea Next Top Model โฟร์ และยังได้เป็นหนึ่งในผู้ที่คว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอีกด้วยนอกจากนี้ Squid Game ยังถือเป็นซีรีส์ที่มีเอกลักษณ์ชัดเจน และค่อนข้างแตกต่างจากซีรีส์แนวเอาตัวรอดที่ผ่านมา แก่นของเกมเอาชีวิตรอดอยู่ตรงความบันเทิงที่ได้เห็นตลอดทั้งเรื่อง และการได้รู้ว่าผู้เข้าแข่งขันต้องดิ้นรนอย่างไร เพื่อที่จะชนะเกมนั้น ถ้าจะพูดถึงปัจจัยที่ทำให้แตกต่าง ผมว่าคงเป็นเรื่องของความเรียบง่ายของกติกา เพราะไม่ต้องใช้เวลา หรือใช้แรงขบคิดอะไรมาก ก็เข้าใจได้ มันง่ายมาก และแทนที่จะโฟกัสตัวเกม Squid Game โฟกัสว่าผู้เล่นแต่ละคนแสดงออกอย่างไร และตอบสนองอย่างไรมากกว่า ปกติแล้วในเกมเอาตัวรอดเราจะมองไปยังที่ผู้ชนะ แต่ใน Squid Game เรามองไปที่คนแพ้ ถ้าไม่มีคนแพ้ก็ไม่มีคนชนะเช่นกัน วังดงฮยอกกล่าวสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่กับซีรีส์เรื่องนี้คงต้องถึงเวลาเปิดใจแล้วไปสัมผัสกับประสบการณ์ลุ้นตายสุดยิ่งใหญ่นี้ไปด้วยกันครับ